สวัสดีครับผมตั้มวิถีบ้านๆพากินพาเที่ยวนะครับ คลิปนี้นะครับ ผมก็ มาอยู่ที่อ่างเก็บน้ำปากห้วยขอนแก่นนะครับ ก็ น้ำก็ขึ้นมาเหลืออยู่อีกประมาณสี่หลักนะครับ ก็จะ เต็มนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับมา หาหน่อไม้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะได้เยอะหรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่านะครับโอเคครับนี่ก็เป็นบรรยากาศที่อ่างเก็บน้ำปากห้วยขอนแก่นนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ขึ้นไป ทางนี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับ ก็ จะลองขึ้นไปดูนะครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็ ขึ้นมา ได้นิดนึงแล้วนะครับ ก็ เห็นนะครับ เตรียมเตรียมรองเท้าบูทมาด้วยครับวันนี้ นี่ถอดรองเท้าแตะแล้วครับ ตอนนี้ผมก็ เห็น พอจะเห็นหน่อไม้บ้างแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราลุยขึ้นไปกันดีกว่านะครับ ว้าว ว้าว โอเค เดี๋ยวหาทางขึ้นไปก่อนนะครับ นี่ครับเห็นแล้วครับหนึ่งหนอนะครับ นี่ครับ นี่ครับ หน่อกำลังกินเลยนะครับ ครับ หน่อขึ้นสูง นี่ครับ หักย้อนเลย นี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวเราก็จะขึ้น ไปกันเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ มีกอไผ่เยอะนะครับหน่อไม้น่าจะเยอะอยู่นะครับผม เดี๋ยวขึ้นไปดูกันอีกนะครับ ตรงนี้น่าจะมีอยู่ ก็มีเยอะอยู่นะครับแต่ว่า จะชันหน่อยก็ไม่กล้าขึ้นไปนะครับ ก็เอาตาม ที่ อันที่เอาถึงนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปกันต่อนะครับ นี่ครับตรงนี้ก็มีแต่ ขึ้นไปเอายากนะครับเดี๋ยวไปเอาตรงนี้ครับมีหลายหน่อเลยนะครับ แล้วก็ ขึ้นไปตรงนี้ครับน่าจะมีเยอะอยู่ครับไปครับ นะครับ มีปัญหาแล้วครับขึ้นไปไม่ได้อีกนะครับเพราะว่าตรงนี้นะครับเป็น ทางชันนะครับชันขึ้นไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราต้องถอยกลับลงไปนะครับเดี๋ยว แต่หน่อไม้ก็เยอะอยู่นะครับ นะครับหน่อไม้ก็เยอะอยู่แต่ จะเอายากหน่อยนะครับ โอเคเดี๋ยว เรา กลับลงไปดีกว่านะครับเพราะว่า อย่าฝืนขึ้นไปเลยนะครับ <laughs> นี่ครับ ชันมากนะครับ ชันมากตรงนั้นก็มีอยู่หน่อนึงก็ ไม่เอาดีกว่านะครับเพราะว่า เป็นทางชันนะครับ เดี๋ยว ลงไปกันดีกว่านะครับ ในระหว่างที่เดินลงนะครับก็ จะดูตัดเอาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวตรงนั้นเดี๋ยวหาไม้หาอะไร เกาะเอาดีกว่านะครับ ยุงก็เยอะเหลือเกินนะครับ พี่ยุงพี่ยุง โอเค ตรงนี้ไม่มีหนอ เดี๋ยวเอาหน่อนี้ก่อนนะครับตรงนี้ นะครับ หน่อหนึ่ง ได้อยู่นะครับ นะครับ ครับ ก็ได้อยู่ โอเคในระหว่างที่เรา เดินลงกลับกลับลงไปนะครับก็หาไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ ลึกอยู่เหมือนกันนะครับ ตรงนั้นนะครับเอาไม่ถึง เป็นทางชันนะครับ ขึ้นไปเอาไม่ถึงก็ไม่เป็นไรนะครับเอาไว้ให้ เขาแตกเป็นกอนะครับ ว้าว ว้าว โอ้ตรงนั้นเสียดายเดี๋ยวหาอะไรเกาะเอาดีกว่า ได้ไหมเนาะ ได้อยู่ครับ นี่ครับ ได้อยู่ครับได้อยู่ ลงไปด้านล่างหน่อนึงนะครับ โอเค ถึงต่อครับ นะครับ ลงไปด้านล่างหน่อหนึ่ง ก็เดี๋ยวลงไปกันเลยดีกว่า ครับ แค่นี้ก็ โอเคแล้วครับเอาแค่พอกินนะครับ ตรงนี้เอาไปแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยว ไปดูข้างล่างอีกนะครับ ไปดูข้างล่างอีก สายลุยครับสายลุย ลุยอย่างเดียวครับ ลื่นนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวเอากล้อง นี่ครับ เปียกหมดเลยนะครับ เดี๋ยวถ่ายให้เป็นให้ดูเป็นระยะระยะนะครับ หน่อหนึ่ง ลงมาตรงนี้ครับ ได้ตรงนี้ครับสามหน่อ เดี๋ยวลงไปดูอีกนะครับ ตรงนั้นอีกเดี๋ยว ก็หาแป๊บเดียวนะครับได้ตั้งเยอะนะครับ ได้เยอะแล้วนะครับก็หนักเริ่มจะหนักๆแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวไปต่อนะครับผม โอเคครับ เสียดายนะครับ ตรงนั้นเดินไปไม่ได้นะครับแล้วก็เดินขึ้นไปตรงนี้ไม่ได้นะครับก็เลย หาได้อยู่แค่นี้นะครับก็เดี๋ยวเดินลงไปก็จะดูไปเรื่อยนะครับก็ได้ก็จะเอานะครับถ้าไม่ได้โน่นครับอีกสองหนอ เอาไม่ถึงนะครับสามหนอนะครับเอาไม่ถึงก็เดี๋ยว ไปเรื่อยๆนะครับ ลงไปเรื่อยๆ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 นะครับ หินลื่นนะครับนี่ โอเค มองไปตรงนี้ก็เป็นอ่างเก็บน้ำนะครับ ครับ เอาแค่พอกินนะครับไม่เอาเยอะ อะไรมากมายนะครับ โอเค ลงไปดีกว่านะครับ นี่ครับ เอาตรงนี้ก่อน สองหน่อนะครับ นี่ครับ สองสามหน่อ เอา นี่ครับ นี่อีกหน่อหนึ่งนะครับ นี่ครับ แล้วก็ อันนี้ครับอีกหน่อหนึ่ง โอเคได้สามหน่อครับอันนี้ นี่ โอเคเดี๋ยวไปกันต่อนะครับ ยุงเยอะมากๆนะครับ ไม่ไหวยุงนะครับเดี๋ยวเอาหน่อนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวใช้ไม้เกาะเอานะครับ ครับ ได้แล้ว โอเคหมวกเบี้ยวเลยครับ ก็ คงอีกไม่ลึกนะครับ อีกนิดเดียวก็จะถึงด้านล่างแล้วนะครับเดี๋ยว หาลงไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็คงจะ ได้พอกินนะครับ ว้าว ตรงนี้ลึกมาก นี่ เดี๋ยว วางสิ่งของไว้ก่อนเดี๋ยว ลงตรงนี้ก่อนนะครับ นี่แหละครับสาเหตุที่ผมไม่ เอาเยอะนะครับเพราะว่าเป็นทางลงยากมากนะครับนี่ ชันมากนะครับ โอเคเดี๋ยว ลงไปดีกว่า ว้าว ยุงเต็มนะครับ เดี๋ยว เดินลงมาก็ ไกลอยู่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวดูตรงนี้โอ้เอาไม่ได้หน่อใหญ่เกินเดี๋ยวเอาไว้ให้ โตนะครับเดี๋ยวเอาไว้ให้โตให้เป็นกอเป็นอะไร เราก็เอาแค่หน่อที่ว่า พอกินนะครับ ก็ไม่ไปทำลายอะไรเขามากก็ เอาไปกินเท่านั้นนะครับไม่เอาไปขายนะครับผม พอกินแล้วก็พอนะครับ โอเค กลับลงไปดีกว่านะครับเดี๋ยว ยุงจะหามไปกินนะครับ ผมยังไงเนาะ ลักทุเลมากนะครับตรงนี้ ว้าว โอเค เดี๋ยวเอานี้ลงไปก่อน หนักนะครับ เดี๋ยวลงไปก่อน ว้าว ชุบ เอ๊ะไม้ ไม้ผมไว้ไหนเนาะ อ๋ออยู่นี่ ว้าว ว้าว โหยุงเต็มเลยครับอยู่ตามผมมา โอ้ย ลุยต่อนะครับ เดี๋ยวกลับลงไปเลยนะครับไม่ ขึ้นไปข้างบนอีกแล้วแค่นี้ก็พอกินแล้วครับ ดูผลงานครับ นี่ครับ ผลงานนะครับมาไม่ถึง สามสิบนาทีนะครับ ยุงเยอะนะครับไม่ได้เอายากันยุงมาด้วยกัดหูกัดอะไรเต็มเลยนะครับ ก็เดี๋ยวลงไปดีกว่า นานๆนะครับจะได้มา ทำแบบนี้นะครับ ไม่ได้ทำบ่อยๆนะครับ ทำบ่อยไม่ได้ครับเหนื่อย โอ้ยลืมไม้ ไม้อยู่ไหน เห็นหน่อไม้อยู่ ว้าว เอาถึงหรือเปล่าไม่รู้นะครับ นะครับ ไกลอยู่ น่าจะถึงนะครับ ถึงแล้วแม่ มีอะไรที่ยึดได้ไว้ใจได้เลย นะครับ ว้าว ว้าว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  ไม่ได้นั่น ไม่ได้แล้วครับตรงนี้ ไม่ถึงนะครับ ไม่เอา ไม่ได้ก็ไม่เอาครับ อันตรายครับ ตรงนั้นก็เสียดาย เอาไม่ถึงนะครับ ก็ไม่เป็นไร เอาแค่ เราพอกินก็พอ แต่ก็หนักอยู่นะครับ ว้าว อีกอยู่ไหน เอาไม่ถึงไม่เป็นไรนะครับโน่นนี่ครับ อยู่ไกลมาก เอาไม่ถึง ได้แผลซะแล้วเรา ได้แผลหรือยุงกัดไม่รู้นะครับ นะครับหนอนนึงอยู่ไกล แต่ยุงเยอะมากนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าต้องต้องเอายากันยุงมาด้วยนะครับ ว้าว ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยว กลับดีกว่า ว้าว ไม่ไหวยุงนะครับ ยุงเยอะจริงๆเยอะมากๆครับ อยู่นิ่งไม่ได้เลยนะครับเนี่ย ดูครับยุง เห็นหรือเปล่าไม่รู้นะครับเพื่อน ถ้าเป็นหน้าดินแห้งหรือว่าอะไรน่าจะเดินไปได้อยู่ครับแต่ตอนนี้มันดินเปียกนะครับเดินขึ้นไปไม่ได้ นี่ครับ เห็นเขาไปตัด ไม้ตัดอะไรอยู่นะครับตรงนี้ก็น่าจะเดินขึ้นไปได้ถ้า เราระมัดระวังนะครับ ผม ไม่ชำนาญพื้นที่นะครับผมไม่กล้าขึ้นไปนะครับ ว้าวโอ้จับ จับมันถูกจริงๆ หน่อเล็กมากก็ไม่เอานะครับ อื้อหือยุง เยอะจริงๆ ไม่ธรรมดานะครับ ว้าว ว้าว โอเค ก็ เอาแค่พอที่ เอาได้นะครับ ไม่อะไรมากมายนะครับ ก็อย่างว่าแล้วครับ เอ่อ ตรงนี้ผมก็ขึ้นไปไม่ได้นะครับ นี่ครับ เห็นเป็นหน่อเป็นอะไรก็หมดสิทธิ์เลยครับ ขึ้นไปไม่ได้ ผม ไม่ค่อยชำนาญนะครับ แค่นี้ก็ หนักแล้วครับ <laughs> หนักมากนะครับ โอเค ก็ คงจะ ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ ก็ คลิปนี้ก็คงจะขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปไว้ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนเก่านะครับก็ขอขอบคุณมากๆนะครับที่ให้การสนับสนุนกันมาโดยตลอดนะครับ คลิปคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ เดี๋ยว รอติดตามนะครับเป็นทริปปลายฝนต้นหนาวนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปชมพระทะเลหมอกนะครับ ที่ภูทับเบิกเขาค้อนะครับ แล้วก็ อาจจะเลยไปที่ ภูหินร่องกล้า แล้วก็ ออกไปทางพิษณุโลกนะครับ ก็เป็นทริป สองคืน สามวันนะครับ ก็ มารอดูกัน มารอดูกันนะครับว่าจะ ไปเที่ยวที่ไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะทำเป็น อี พี อี พี ไปนะครับ ก็รอติดตามดูนะครับ ในระยะเวลา สาม วันกับอีก สองคืนนะครับ ผมไปเที่ยวที่ไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับผม จะทำแต่ละที่นะครับ ที่ละคลิปนะครับ คลิปละประมาณคลิปละประมาณ สิบ กว่านาทีนะครับ ก็ มาดูกันนะครับว่าจะ ไปที่ไหนบ้าง ก็ ในระยะเวลา สาม วันนี้นะครับ ผมต้อง ได้เที่ยวหลายที่แน่นอนนะครับ ไม่ได้ไปเที่ยวที่เดียวนะครับ แล้วก็กลับนะครับ ผมไปเที่ยวยาวๆเลยนะครับ หลายที่นะครับ โอเค บ๊ายบายครับ คลิปต่อไป มาลุ้นกันว่าจะเป็นคลิปอะไรนะครับ เหนื่อยแล้วเดี๋ยวมาสรุปผลงานกันด้านล่างนะครับ ดูครับสภาพผมตอนนี้ นี่ครับ นานๆนะครับจะได้ทำคลิปแบบนี้ที ก็ ก็มาดูผลงานกันนะครับว่าได้เยอะขนาดไหนนะครับ ความจริงทางนี้นี่ นี่ครับแต่ผมไม่กล้ามาหรอกเพราะว่าเป็น ที่ชันมากนะครับ เป็นเขาชัน โอเค เดี๋ยวดูผลงานก่อน นะครับ เฮ้ย มีดหาย โอ้ นี่ครับผลงาน นี่ครับผลงาน โอเคไปดีกว่า